คำเตือน เนื้อหาภายในคลิปนี้มีฉากการตาย คดีหดหู่ และฉากเลือดสาด กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่า ขอบคุณ หนึ่งร้อย Subscribe นะครับผม แม่ดีใจเหลือเกิน แน่นอนครับวันหยุดเรามีตอนใหม่นะครับผม วันนี้ก็เอ่อเราจะพาฟีบี้นะครับ หรือพาเราเองก็ไม่รู้ <laughs> หนีไปจากอพาร์ตเมนต์นี้แล้วนะครับผม เพราะไม่ไหวแล้ว แต่เราจำได้ไหมครับว่าตรงไหนมันคือทางออก ผมจำได้ครับ เพราะว่าผมเป็นคนตัดคลิปตัวเองก็จะรู้นะครับ <laughs> ก็คือห้องที่เราออกไปข้างหน้านะครับ แล้วของเราล่ะครับพ่อ เอาเดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะลูก เนี่ยพ่อบอกหนูได้หรือยังเนี่ยว่ามีเรื่องอะไรเนี่ยอ่าตอนนี้ยังแล้วกันครับ โอเคนะครับ พ่อเราไม่ยอมบอกนะครับผม พ่อครับเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้หรือว่าเราไปไหน พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันฟีบี้ แต่เราไปกันเถอะ แม่ เฮ้ย โอ้ จะหนีไปไหน ไม่รู้โว้ย อีกแล้ว เพิ่งเปิดพานเลย เออ เหมือนเดิมเลยครับ เอา เอา เอาสวยดิ ฟีบี้ก็ฟีบี้นะลูก ถ้าจำเป็นพ่อก็ยิงนะ เวลา เอาไงดีวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะโดนตามยาวนะครับ ฉะนั้นเราเก็บกระสุนไว้เลย มาแล้ว มาแล้ว มา มา เดี๋ยวน่าจะพุ่งมาแล้วนะครับตอนนี้ นั่นไง เห็นแล้ว อย่าล็อกคอตัวนี้ เอาเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ทัน โอ้โห เอาแล้วทำอะไรได้อะ เดี๋ยวมันห้องน้ำที่ไหนเนี่ย เฮ้ยแอบแอบ ไม่มีที่แอบเหรอ เอาฟาร์มอย่างเดียวเลย เอาเปิดไป ไปไปเฮ้ย ตกใจ มาอีกแล้ว หืมกรีดอัดหน้า ยาวครับยาวครับ ในต่อคือตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนอะเอามีดมา จำเป็นมากครับ หากโดนจับ เฮ้ย ตันไหมเนี่ย เหมือนจะโดนเจอครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เราเตรียมยิงอยู่ หากจำเป็นนะครับ หากจำเป็น อ่า โอ้ย มาด้วย อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ เปิด เปิดไม่ได้ด้วย เหมือนเราต้องวิ่งเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย แบบโดนบังคับวิ่งเลยอะ ล็อก ถูกต้อง แสดงว่าขวายาวครับ ไม่มีเวลาดูลูก ไม่มีเวลาดูอะไรทั้งนั้น วิ่งเลย ไม่กระสุน อันนี้ห้ามขาดครับ ฟาร์มก็ห้ามขาด เดี๋ยว ไปไหนเนี่ย โอเค ยังไม่ถึงที่หมายนะครับ โอ้ย ได้พักเรียง เฮ้ย เหมือนจะได้พักอยู่ อ้าว มาซะงั้น โอ้โห เปิด เปิด เอาขวาผ่านตลอดอีกแล้วเหรอ มา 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 เอาตัง หากจะเป็นลูก เออ เอา บังคับตาย ไม่ พ่อคะ โอ้ เอา ให้วิ่งเหรอ เอา ให้วิ่ง ให้วิ่ง โอ้ หมดหัว ไม่ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย ปืนก็ไม่มี เออ อย่าครับ ตรงนี้ประตู ต้อง อื้อหือ นี่มันซ้อนฝันซ้อน หากจำเป็น หากจำเป็นนะลูก มาวะ มาจริง มาจริง แต่ไปก่อน โอ้โห บางทีหลุดคำหยาบขออภัยนะครับ เพราะว่ามันตั้งตัวไม่ทันจริงๆ ตอนนี้ auto save นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ แต่เราลุยกันต่อ หืม เอ้า โอ้โห ตอนนี้คือมึนมาก เอาปืนมา โอ้ มาแล้ว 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 <coughs> ยาวครับ ยาวครับตรงนี้ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ เฮ้ย มา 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 มาจริง เอ้า ก็เดินไปแล้วนี่ อ่า เมื่อกี้ตายนะครับผม อ่า เอา เอา อ๋อ มันติด ตรงมุมนี้มันติดครับ โอเค วิ่ง ตรงนี้มันจุดจัมป์สแกร์นี่หว่า โอเค ไปไงเนี่ย อ่า มีประตู เอาล็อก บังคับตาย บังคับตาย โอ้ เออ เอ้ยอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเอาใครเล่นใครเล่นเกมอะไร <laughs> ไม่รู้เห็นไหมนะขวาล่าง อ๋อ ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ไม่รู้แล้ว แต่ เอาเอาวิ่งยาวครับตรงนี้ จะไปไหนนะเฮ้ย นารุโตะ เฮ้ย เอา ไม่ได้ให้เก็บเหรอ <laughs> นึกว่าให้เก็บ ตอนนี้ผมว่าน่าจะใกล้จบแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คือมันเริ่มเละมากแล้วนะครับลูกนี้ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เราน่าจะต้องเอาลูกซองมายิงนะครับผม เอ้า ทำไงเนี่ย โอเค เหมือนผมรู้แล้ว เมื่อกี้ผมลองหยุดนิ่งๆดูนะครับก็คือมันน่าจะให้เราหยุดแล้วก็โอ้มนะครับผม ไปเอาใหม่ ตัวนี้เอาชัวร์ <coughs> โอ้ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ มันไม่ตลกเลยนะคะ วางปืนลงได้แล้ว ทำไมถึงทำอย่างนี้ ไม่รู้เว้ยเออ พี่พี่ พี่พี่ เว้ยเลยอะไรวะเนี่ย ไม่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  เป็นไปไม่ได้ เออ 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 ใจเย็นก่อน เออ ลุกขึ้นเร็ว เธอต้องการนายนะตอนเนี้ย โอ้พี่บี้ ไม่น่าโดนยิงนะพี่บี้ ใจเย็นนะลูกตื่นเร็วเข้าพี่บี้ นั่นไงไม่ได้โดนยิงยิงด้วยน่าจะโดนเราผลักเฉยๆ พี่บี้ขอบคุณพระเจ้า พ่อคะโอ้ย เป็นไรหรือเปล่าลูก เออ ลุกขึ้นไหวหรือเปล่า หนูน่าจะไหวนะคะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ระวังนะลูก ก็แค่ เวรแล้ว พ่อคะนั่นอะไรอะ เธอเธอเป็นใครนะ บีบี้มองพ่อนะลูก เราจะผ่านไปด้วยกันเข้าใจไหม พ่อจะพาหนูออกจากที่นี่ฮะ เอาละตอนนี้ฟังพ่อนะโอ้ย เอ้า เพิ่งบอกว่าจะพาออกไป อย่าให้หยิบปืนโกงนะเว้ย พ่อคะพี่บี้ ไอ้เว้น มานี่ ถึงเวลาล่าละ ไม่กลัวแล้วตอนนี้มีลูกเป็นตัวประกัน ไปไหนแล้ว เออยู่ไหน เอาเหนื่อย ยังเหนื่อยอยู่ แสดงว่าไม่เหนื่อยแค่ฉากน้ำนะครับ ไหน ลูก ลูกอยู่ไหน อ๋อแสดงว่ามัน เราอาจจะไม่ใช่คนในคดีจริงๆแล้วตอนนี้ เอาเข้าไปดิ เอาเสียงลูกเรา เปลี่ยนปืนสั้นก่อน ใจเย็นลูก เอา ปล่อยเว้ยไม่มีเวลามาเล่นละ อย่าให้อารมณ์ร้อน บอกแค่นี้เลยแต่ฟาร์มก่อนลูกแป๊บนึงรอพ่อก่อน <laughs> เออเอากระสุนไว้ตีบอสลูก เฮ้ยไปไงวะ เป็นกระสุนมาก เอ้าข้างหน้ามีกระสุน นี่ก็มี อ่ามีดมีด เฮ้ยเสียงเสียงใกล้ขึ้น เหมือนมีคนเปิดประตู อะไรวะ ถอยถอย แต่ว่าไม่ใช่ทางนี้ครับ เอ้ามันเปิดประตูตามมาได้ ว่านะมันพัฒมันพัฒนาเหรอ แล้วเสียงลูกเราอยู่ไหนกันแน่เนี่ย มีไฟแช็กอ่า มีไฟไว้เป็น ยอดดีครับ มันต้องมาใช้กันตรงแบบนี้แหละมาอีกแล้ว ยกจะตายจะตายจะตาย เออ ลูกเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้สว่างครับ คิดไว้แล้วว่าต้องมีไม่ต้องห่วงคิดไว้อยู่แล้ว โอ้โหเสียงคิดมัน โอ้โหโดนโดนแก๊ง จุกมานี่ อ๋อ เฮ้ย กลับมาที่เดิมแล้วนะครับโอ้โหไม่เข้าแล้วห้องนี้เข้าไปตาย บ้องไปทีนึงหืมเละ มา เราจะใกล้แล้ว ใจเย็นนะลูกกำลังไป ไม่กลัวแล้วลูกผีตอนเนี้ยกลัวว่าลูกจะตายมากกว่า บ้าเอ้ยพ่อมันไม่ออกกำลังกายหรือยังไงว่าวิ่งแป๊บเดียวเอง กรี๊ดอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย มีการเซฟเกิดขึ้น ประตูห้องนี้เปิดเชิญชวน เอ้า สถานีรถไฟ สัมผัสได้แล้วว่ามันต้องมีของมันต้อง โอ้โห ไปเลย เยอะเกินเยอะเกิน มันเยอะเกินไปแล้ว อ๋อ โหเยอะมาก โอ้โหเยอะจริงเยอะจริง เอ้าไม่ใช่ทางนี้ เอ้ย โอ้โหโดน เค ซี ซี เอ้ย โอ้โหเหมือนห้องบังคับตายเยอะมากอะแต่ดีแล้วแหละที่มันได้ย้อนกลับมา โอเคอันเดิมแมว โอ้ อะไรนักหนาวะ โอ้ย พอแล้ว เออ ใจเย็นลูกพ่อหิวก่อน เออ ก็คือถ้าไม่ฆ่าก่อนยังไงก็ตายนะครับห้อง มาวะ โอ้ยโดน โอ้ย อือหือ ขยันเคนซีซีจังวะ โอ้ เซฟดี โอ้เหนื่อย เออ ใกล้จบแล้วใช่ไหมเนี่ยบอกที เริ่มไม่ไหวแล้ว กระสุน มา หน้าจอที่ลายๆ ไปได้หรือไม่ ไปไปไม่ได้ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอกระสุนเยอะตรงนี้ เอา เอานี่มัน นี่มันฟาร์มมอนนี่หว่า โอ้ย ถอยเว้ย เออ โอ้ โอ้โหเหนื่อย แรกๆชิวตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก ซัดไปทีดิ อ่ะเปิดแล้ว บอกมีผ้าพันแผลอยู่ อะไรล่ะเฮ้ย เออ เก็บไว้ฮิวครับเก็บไว้ฮิว ฮิวดีกว่าผมรำคาญ ฟาร์มอนเหรอ อ่ะ ฟาร์มอนเหรอ มาเสียงกลับมาแล้ว ฟาร์มมอนเหรอมาเลย บอกเลยว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้ว อ่าตอนนี้อยากไปหาลูกอย่างเดียว ไม่ว่าเองจะเป็นใคร ห้องเอมี่ครับ ลูก เลิกกรี๊ดสักทีลูกพ่อพ่อเริ่มจะ พ่อเริ่มจะเครียดแทนลูกแล้วเอานี่ห้องลูกแล้วนี่ ใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้ว โอ้ ใกล้บ้าอะไรล่ะกลับมาสถานีอีกแล้ว มันลากไปไหนเนี่ย เตรียมใช้ปืนเลยครับกระสุนเยอะ เฮ้ยเสียงใกล้ ถึงทางออกแล้วนี่ไง มา สู้บอสใช่ไหม บอกมา เออเดี๋ยวเป็นเกมแอคชั่นเหรอ วิ่งเลยเสียเวลาแล้ว โหเหนื่อยมานาน เอ้ยเสียงลูกพ่อมาแล้วลูก เอ้า ไม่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  กรี๊ดตั้งนาน ฟีบี้ฟีบี้ ฟีบี้ลูกตอบพ่อเร็ว อย่าทิ้งพ่อไปนะ เอา ก็ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับม้าตัวนี้อยู่ดีแฮะ อย่าบอกนะจบแค่นี้ เอา อะไรวะเนี่ย แล้วก็หนูใส่บาวชูก้าครับโอ้ หยุดนะเว้ย หนีไปก็ไม่ช่วยแล้ว อ๋อ เราจริงด้วยวะ ฮัลโหลฟีบี้ ยังอยู่ข้างในหรือเปล่า หนูขังเขาไว้ข้างนอกด้วยแล้วค่ะช่วยหนูที ดีมาก ตำรวจกำลังไปแล้วนะ รออีกสักเดี๋ยว เขาจะทำร้ายพ่อหนูไหมคะ อย่าทำร้ายเขาเลยนะ เขาแค่ป่วยหรือไม่ก็ ไม่เป็นไร ตอนนี้ให้หนู โอ้ ฟีบี้ ฟีบี้ อันนี้เสียงจากตำรวจนะครับ เราเป็นคนอยู่ในข่าวจริงด้วย เอา เอาเธอมาให้ฉัน เออ ไม่นะ จบงี้จริงเหรอ คดีนี้ค่อนข้างโหดเลยนะ โอ้โอ จบแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่า จบได้ โอ้โห แย่มาก แต่ตอนท้ายนี่ต้องบอกว่าทำให้ผมคิดอยู่นะว่ามันอาจจะไม่ใช่เรานะ แต่ว่า แต่มันคือเราจริงๆครับ คนที่อยู่ในคดีข่าว ยิงลูกตัวเองนะครับ ก็เหมือนเราจะป่วยนะ เท่าที่ดูป่วยเป็นโรคทางจิตนั่นแหละ แต่ย้ำนะครับว่าในเนื้อข่าวเนี่ยไม่ได้ยิงนัดเดียวนะครับ ซ้ำจนหมดแม็กนะครับผม แล้วก็ยังจะยิงต่อนะครับผม แล้วก็ถูกวิสามัญไปนะครับ โอ้โห เล่นไปทั้งสิ้น สองชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ แหม เกมสั้นมาก ก็เดี๋ยว เรามาสรุปเกมนี้กันดีกว่านะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างชอบมากนะครับผม แต่ว่าเล่นเหนื่อยไปนิดนึง แล้วก็เกมสั้นไปหน่อยนะครับ ใน สองร้อย บาท เกมนี้เนาะ ก็เล่นได้ประมาณ สองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ อืม เนื้อหาในเกมค่อนข้างจะ รุนแรงมากนะครับผม เกี่ยวกับคุณพ่อของเราเนาะ เออ แต่เต็มสิบก็คงให้ ให้แค่เจ็ด <laughs> เพราะว่าเกมยังขาดลูกเล่นไปเยอะอยู่เนาะ อย่างไฟแช็กเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ เล่นกับแสงกับเงาอะไรเท่าไหร่เลยนะครับผม แล้วก็ฉากบังคับตายก็เยอะนะครับ ก็ไม่รู้ใส่มาทำไมเหมือนกัน ก็เป็นกิมมิคของเกมไป แต่ก็หวังว่านะครับ ซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นถูกอกถูกใจหลายๆคนเนาะ เพราะเป็นเกมเนื้อเรื่องเกมแรกที่เล่นนะครับผมในช่องเรานั่นเองนะครับผม โอ้ย แต่คลิปสั้นเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะมีเกมแถมหรือเปล่าในวันนี้ โอ้โห ไม่อยากให้พีบีตายอ่ะ เออ